วันนี้เราจะขึ้นสัญลักษณ์ ทั้งหลายที่เห็นว่าอาจารย์สอนอะไรไว้บ้าง นะ อันนี้สมมติ ไม่ใช่สมมติอ่ะเปิดดวงผมขึ้นมาเนี่ยดวงผมเป็นอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวดูของเราสองคนด้วยมันเป็นยังไง มันเป็นวิชาหลักวิชาครูเลยอาจารย์สอนไว้
สัญลักษณ์ตรงไหนครับคุณพจน์
เนี่ยเดี๋ยวจะไล่ให้ดูแต่ละอย่าง สัญลักษณ์ อันดับแรกก่อน เวลาอาจารย์สอนครั้งแรกสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีตัวเดียว ที่เขาเรียกวง A
ครับ
นะอันนี้อันดับแรกในวง A เนี่ยวง A เกิดขึ้นเรียกอาจารย์เรียกเจ้ากรรมนายเวร
วงเองอาจารย์ดูที่เสา
เสาอาตมาเนี่ยเอาอาตมามาตั้งเสา นะพอตั้งเสาปุ๊บไล่ขึ้นมานะเนี่ยอย่างเงี้ยก็ อาตมา3ก็5 6 7 1 2 3 4วันเกิด
ครับ
แถแยงตั้งเสาอาศัย ชี้ไปเจอดาวจันทร์ นะมันเกิด3เนี่ยชี้ไปเจอดาวจันทร์ ดาวจันทร์นี่เรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรอาจารย์ใช้คำว่าเจ้ากรรมนายเวร หรือตัวทำงาน ภายหลังอาจารย์มาบอกว่ามันก็คืออุปนิสัย นะส่วนความหมายของว่านิสัยอุปนิสัยอัจฉาสัยทั้งหลายมีให้ไปแล้ว นะอันนี้สมเด็จพระสังฆราชนะท่านอันนั้นไว้ ทรงลิขิตไว้นะเอามาสอนเผยแพร่นะ มันก็คืออุปนิสัย ในภพปัจจุบัน
แล้วถ้าเกิดมาเป็น
ดาวสามนี่คือนิสัยก่อน วันเกิดนี่คือนิสัยก่อน
อ่า
นิสัยที่มันจะติดมาจากอดีตเพราะนั้นวันเกิดนี่มันจะอยู่ระหว่าง พอมันหายอาภัพคือมันเกิดแล้วมีแว่เสียงแล้ววาสนาเดินแล้วเพราะนั้นตัวเนี่ยมันเลยเป็นภาวะความสุขความทุกข์ที่เขาจะต้องได้รับ และนิสัยที่ติดตัวมาคือเขาใช้นิสัยของดาวสาม อย่างเงี้ย เกิดวันนี้ก็ได้นิสัยของดาวสาม ดาวสามเป็นอะไรเนี่ย ก็เข้ามหาบท นะมหาบทกำหนดไว้ดาวสามอธิบดีเนี่ยเราก็เรียกว่าเจ้าความคิด อย่างนี้คืออธิบดีคือเจ้าความคิดมาพบ
อืม
ไอ้เจ้าความคิดตัวนี้ก็ส่งผลมากับต้นไม้วาสนาต้นไม้ชีวิตของอาตมาตัวนี้พอเราตั้งเสาทะแยงอาศัยพวกไปชี้ไปเจอดาวจันทร์ ดาวจันทร์ถึงเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวร หรือ อุปนิสัย มันไม่ใช่นิสัยแต่มันก็ใกล้เคียงเข้าไปกับ นิสัยนี่นะอุปนิสัยตัวนี้
อุปนิสัยตรงนี้เกิดจากภายในเหมือนกันครับ
เกิดจากตัวข้างนอกเนี่ยมันเกิดพัทยาปุ๊บมันก็เรียกว่าเกิดจากภายในนั่นแหละ การอ่านเห็นไหมสมมติอ่านมาปุ๊บมันต้องอ่านสองตัว
ครับ
อ่านตัวเดียวมันก็ได้รสชาติครึ่งเดียวไม่คมอย่างนี้ต้องอ่านเป็น3 2 3เจอ2แต่เน้นไปที่2 2จะเป็นตัวทำงานขึ้นมาตัวเหตุอยู่ตัวนี้3ชี้ไปเจอ เนี่ย3เจอ2
อาจารย์
2จะเป็นตัวทำงานหลักว่าชาตินี้เกิดมาเนี่ยอุปนิสัยเราจะเป็นคนยังไงเนี่ย2ก็บอกว่ามรณะหรือเจ้ากรรมนายเวรคือมรณะเห็นไหม เจ้ากรรมนายเวรที่ติดตามมา คำพูดที่อาจารย์ใช้พูดนี่มันเหมาะมากนะเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยมันตามมาก็เป็นอุปนิสัยที่เราจะใช้มากคือดาวจันทร์ ดาวจันทร์เป็นอะไร อ่านได้สองแบบจะอ่านเข้าเสานี่ก่อนก็ได้ เสาโทษอ่านเข้าแผนธาตุแถว วันเกิดก็ได้ หรือจะอ่านเข้าในนี้ได้เลย ก็ได้
กรรมใหม่
กำใหม่ได้เลยก็ได้สองอย่างนะเมื่อ3เจอ2ก็เอา2ตัวอ่าน อุปนิสัย ภพชาตินี้เกิดมาแล้วมรณะก่อน มืดมน แรกเกิดมานั่นบอกหาทางออกของชีวิตยังมองไม่เห็น มรณะตัวนี้มันวาสนามันเดินแล้วมีวาสนาเดินก็จริงไม่อันนั้นแต่มันก็จะเป็นมรณะเพราะนั้น มรณะซ้ำมรณะอย่างเงี้ยความหมายแล้วมาเจอมรณะใหญ่ตัวนี้ เป็นกาลิกินีวันเกิด สีแดง ชาตินี้เกิดมาบอกเลยภาวะความเป็นสุขความทุกข์ เหนื่อยครับ ภาษา เหนื่อยเพื่อครอบครัว ทำ อยู่ในตำแหน่งเกษตรของมัน นะตำแหน่งเกษตรของมันก็คือ ต้องการแสวงหาดาวสามคือดาวแสวงหาละ แสวงหาความสำเร็จแสวงหาโชคลาภ ดาวสามแสวงหาความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงของชีวิตครอบครัวนี่ไง แสวงหาละแต่มันยังมองทางออกไม่เจอเพราะมรณะมหาบทใหญ่มันครอบไว้ โครงการทั้งหลายเจ้าความคิดเนี่ยที่บอกกับตัวแรกก็คือเจ้าความคิด เจ้าความคิด ถ้าเราอ่านตัวพื้นฐานของมันเองแบบง่ายๆก่อนก็ได้ว่าเจ้าความคิดเรื่องอะไร นี่โครงงานโครงการทั้งหลาย เอาขึ้นนี้ก่อน ตนแลจะเป็นที่พึ่งแห่งตนได้ยังไง จะบุกบั่นเนี่ยกำหนดเป้าหมายชีวิตตัวเองไปยังไงของงานนี้ มีโคยึดโยงมาถึง ปัตตนิคือครอบครัวเรายังไม่ทายเรื่องคู่ครองก่อนนะ ทายว่าสนามเดินไงแต่มันเนื่องไปว่าอยู่กับครอบครัว
ปัตตานีคือครอบครัว
ครอบครัว อยู่กับคู่ครองเนื้อคู่ไปแหละ ถ้าเราจะเจาะลึกลงไปเรื่อยๆ แต่กว้างๆคือครอบครัวแหละเกิดมาไงก็ต้องอยู่กับครอบครัวก่อนแหละเนี่ยปัตตานินะรักครอบครัวอะไรครอบครัวก็ได้
อืม
ส่งผลมาเป็นวาสนาเราอาตมาเราด้วย เห็นไหมนาวังต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเดินทางโยกย้าย แต่มันไม่ได้ง่ายเพราะว่าตรงนี้มันบอกว่าตำแหน่งทุกขังใบไม้ไม่อยู่ทุกขัง ชี้ไปตรงนี้ มันเวิร์ดวังวนเรียกว่าวังวนตัวนี้มรณะ เนี่ยมรณะตัวนี้คือวังวนดาวจันทร์ขึ้นขึ้นลงลงไม่แน่ไม่นอน จันทร์เพ็ญมันก็มองเห็นทางมันจะเดินอย่างนี้พอจันทร์ดับมันก็ไม่เห็นทางเห็นไหมมืดมนเท่ากับว่าความมืดมนตัวนี้คลายได้ด้วยว่าเวลามันมีจันทร์เพ็ญทีนี้ก็ดูเลยว่าแล้วเราเกิดตอนนั้นจันทร์มันเพ็ญหรือมันดับยังไงแล้วก็ดูตำแหน่งนี้เห็นไหม
จันดับ ไม่เห็น
ตรงนี้มีดิถีบอก เห็นยัง
อ๋อปีขานดิถี18.39
18.39 ก็คือ18เลย วันพระ15ค่ำไปหน่อยเดียว ถูกไหม15ค่ำเนี่ย อันนี้มัน18ค่ำ18เรียกว่า19แล้ว ย่างเข้าดิถีที่19ถูกไหมเพราะนั้นมันก็ยังเลยวันพระ
19
ตอนเพ็ญนี่ไปหน่อยเดียวยังพระจันทร์ยังมีแสงอยู่ ถูกป่ะเนี่ยพระจันทร์ยังมีแสงอยู่ ยัง ไม่ได้ว่า ร้ายแรงนัก แถมนี้แถมมีตรงนี้อีกว่าวันบอดมืดบนบอดมัวอะไรเงี้ยเห็นไหมนี่คือการใช้ว่าดิถีวันนี้เนี่ยสัมพันธ์กับเดือนเกิดยังไง
วันบอดมัว
ส่วนนี้อย่าไปซีเรียสกับมันส่วนนี้นะเพียงได้รู้ว่า
ค่ะ
มันมาย้ำให้เราว่า ไอ้ตอนดิถีเกิดตอนนี้เนี่ย มันไม่ได้สดใสจริงเนี่ยความนี้ความหมายมันจะแปลงได้ตรงนี้
ยังเป็นวันมืดบอดบัว
ไอ้นี่คือ เขาเรียกว่าเกร็ดเล็กน้อย
อ๋อ
ที่เขาเรียกหาดิถีกับมาศ เดือนเกิดเดือนนี้ดิถีนี่กับอะไรเนี่ยการหาฤกษ์หายามเอามาใส่ให้นิดหน่อยเพื่อดู แต่ไม่ต้องไปซีเรียสมัน
อาจารย์ไปกดหน่อยครับกด
ขึ้นมาเองเนี่ย
มันขึ้นเอง
อ๋อไปชี้
เราเมาส์ชี้ปุ๊บมันก็เห็น
เอา
อ๋อ
เองแหละ
ชี้ไปตรงนู้นขึ้นมาเป็น
อ๋อโอเค
นะ
นักษัตรขึ้นเดือนหนึ่งค่ำเดือนห้าปี
ปี
ปี
ขานเดือน
ขาน
ขานเสาร์23
เสาร์23
ใช่มันจะเริ่มตรงนี้แล้วมัน
ทำไมเป็นวันเสาร์23อะคะอาจารย์
ก็เขาคำนวณแล้ววันเสาร์ที่23เดือนมีนาคม2517คือก่อนเราเกิดนั่นแหละถูกไหม
อ่าหมูเกิด
มันนักษัตรมันเริ่ม
อ่าใช่ใช่
นักษัตรปีขานมันเริ่มวันนี้ และเวลาที่เริ่มคือ 10:22 น.เนี่ย
มันเริ่มแล้วก่อนเกิด
42 วินาทีนี่คือมันเริ่มเข้าอิทธิพลของ
อ่า
นักษัตรปีขาน
เขาปีขาน
นะแล้วมันไปสิ้นสุดเนี่ยแล้วไปเริ่มปีเถาะใหม่คือวันศุกร์ที่11 เมษายน 2518 7:55 น.
อ๋อ
13 วินาที
อาจารย์ใส่สองนักษัตรเพื่อให้ดูอะไร
ให้รู้ว่ามันใครเกิดอยู่ช่วงนี้หรือเปล่า ช่วงนี้คุณก็ต้องเป็นนักษัตรขาน
ขาน
คุณยังไม่ถึงนักษัตร
ถ้
ของปีเถาะ
ยังไม่ถึงเถาะ
า 11 เดือน 4จะเป็นเถาะ
11 เดือน 4แล้วนี่2518มันถึงจะเริ่มปีเถาะ นี่คือการใช้โปรแกรมเราให้เห็นว่า
อ๋อ ค่ะ
สัญลักษณ์อะไรทั้งหลายเนี่ยเวลาชี้ไปปุ๊บจะเห็น นะทีนี้ก็ดูอีกอันหนึ่งว่าณดิถี24นอมอยู่ตรงไหนเนี่ยเอาเมาส์คลิกตรงนี้ เนี่ย เห็นยังดิถี24นอก็17 18.74เห็นยัง
18.74
คลิกเมาส์ลงไปไอ้ตรง
ค่ะ
สามเหลี่ยมน่ะเห็นไหม
ครับ
ก็หมายถึงว่ามันยังอยู่ในดิถี19
ค่ะ
ปัดเศษขึ้นไปถูกไหมยังอยู่ในเกณฑ์ของดิถี19เมื่ออยู่ในเกณฑ์ของดิถี19ตัวนี้แหละเราก็เอามาแปลง ว่าดิถีตัวนี้เนี่ยเดือนเกิดเราตนุอยู่ตรงนี้
กำ ว่าเกณฑ์
ครับ
ตนุตรงนี้ปั๊บเนี่ย
ตลอด
ไปรวมสี่
ดิถี1ค่ำ
ครับ
ดิถี1ค่ำถูกไหมก็อยู่ตรงนี้
ค่ะ
หนึ่งค่ำครับ
2ค่ำก็อยู่กระดุมพระ3ค่ำสาชะ4ค่ำพันธุ5ค่ำปุตตะ6ค่ำเป็นอลิ7ค่ำเป็นปัตตนิ8ค่ำก็เดินตนุซ้ำ นี่คือเรียกว่าข้างขึ้น
อืม
นะ
ออกข้างขึ้นก็จะนับ
9ค่ำก็อยู่ตรงกระดุมพระ10ค่ำสาชะ11ค่ำพันธุ12ค่ำก็ปุตตะ13ค่ำก็อลิ14ค่ำก็ปัตตนิ
อืม
นะ
สอง
15ค่ำจะมาตรงตนุอีก
สี่ สี่
อืมครับ
นะนี่ก็คือครบของเขา15ค่ำละ
ค่ะ
ขณะเดียวกันที่เมื่อมันตรงตนุก็จริงนะ15ค่ำนี่นะ พอเลื่อน16ค่ำปั๊บเนี่ย ย้ายมาแต่เราไม่เริ่มตรงมรณะ
อืม
เนี่ย15ค่ำตรงนี้
ค่ะ 15
16 ค่ำเริ่มใหม่ เริ่มข้าง แรมละ16ค่ำนี่คือเข้าข้างแรมเริ่มข้างแรมละพระจันทร์เริ่ม จากเริ่มแหว่งเว้าเราไม่เอาเข้ามรณะ16ค่ำมันเข้าสุภะแทน เข้ามรณะนี่หมายถึงว่า มันมัวมันมืด
ครับ
เนอะมามันมัวมันมืดเมื่อมันมัวมันมืดปุ๊บเนี่ยมันเลยกลายเป็น แรม1ค่ำเนี่ยพระจันทร์ยังเพ็ญอยู่นะ
ก็คือเริ่มจากมรณะ
เพราะนั้นมันเลยกลายต้องไม่ใช่เริ่มมรณะแล้วกลายเป็นเริ่มสุภะ
แล้วก็พอถ้าเกิดเป็น16ค่ำขึ้นไปปุ๊บเราก็จะเริ่มเป็นสุภะ
สุภะ นะ
ค่ะ
15ค่ำยังไงก็ต้องตกตนุ
ตนุ
สมปณิธานที่ตั้งหวังไว้พระพุทธองค์เนี่ยพระโพธิสัตว์จะมาเกิดเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยต้อง15ค่ำทำไมต้อง15ค่ำล่ะนี่ไง ตนุ
ทุกคนต้องลงแบบนี้ไหมครับ
ทุกคน15 ค่ำพระจันทร์เพ็ญต้องอยู่ตรงตนุหมด มันเห็นชัดจะทำอะไรอะไรก็ได้ตนุจิตอารมณ์ความแจ่มใสมันก็เกิดขึ้นมา ถูกไหมพอ16 ค่ำ เริ่มข้างแรมการเริ่มข้างแรมไม่ได้หมายความว่าเริ่มที่มรณะที่บอก มันกลับเป็นว่าต้องมาเริ่มที่สุภะ เพราะมันจะเห็นทางอยู่
อืม
เห็นความสดใสเห็นอะไรอยู่นะเนี่ยพอ17 ค่ำมันก็เลยมาอยู่กัมมะ หรือเรียกว่าแรม2 ค่ำนั่นแหละ
ครับ
แต่เราไม่เรียกแรมเพราะขึ้นแรมนี่มันจะกลายเป็นของ ปฏิทินไทย ที่อาศัย1แรมขึ้นแรมเท่ากับ1วัน สุริยคติซึ่งมันไม่
ครับ
มัน error นะ เพราะฉะนั้นอันนี้16 17 18 ค่ำก็อยู่ตรงลาภะ19 ค่ำก็พยายะ20 ค่ำก็ทาสี21 ค่ำก็ทาสานะ22นี่แหละเข้าถึงมรณะ นะ23ดิถี23ก็สุภะ24ก็กัมมะดิถี25ก็ลาภะดิถี26ก็พยายะดิถีที่27ก็ทาสีดิถีที่28ก็ทาสาถูกไหมถ้านับอย่างนี้นะ29ก็เป็นมรณะ30ก็เป็นสุภะไล่มาอย่างนี้ นะนี่ที่ผมค้นคว้าเจอไอ้นี่ไม่มีในตำรา
มันจะช่วยบอกเรื่องอะไรครับ
ดิถีชี้เจตนาเกิด เจตสิกที่เรามาเกิดของหมวยตกตรงนี้ ดูเลยเนี่ยตกพยายะเห็นยัง19 ค่ำอยู่ตรงนี้ เมื่อ16 ค่ำอยู่ตรงนี้เอ้ย16 ค่ำสุภะ17 ค่ำกัมมะ18 ค่ำพยายะ เอ้ยลาภะ 19 ค่ำกลายเป็นพยายะ
เอ๊ะ
เห็นอย่างจุดดำๆเล็กๆตรงนั้นอยู่
ค่ะ
นี่ มันอยู่ตรงนี้ปั๊บเนี่ย มันเลยพยากรณ์ได้ว่า นะ การพยากรณ์ดิถีไม่ได้อาศัยเฉพาะแกนพยายะอย่างเดียวนะเอ้ยโทษไม่ใช่อาศัยภพพยายะมันต้องอาศัยแกน7แกนนี้ด้วย ดิถีชี้เจตนาเกิด ไม่ได้บอกว่าเกิดมานี่ชาติก่อนตั้งใจว่าฉันจะเกิดมาให้เป็นคนขี้โลภ ไม่มี ส่วนมากเขาจะคิดดีทั้งนั้นถูกไหม
ค่ะ
เขาคิดปรารถนาความสำเร็จครับ มีความรับผิดชอบความสำเร็จเนี่ยความสมหวังแกนนี้มันออกมาเนี่ย
ค่ะ
ที่จะมาทำให้ตัวเองรับผิดชอบ แต่ มันไม่สมมโนรสเพราะว่ามันโดนบีบคั้นด้วยวันเกิดของเราตัวนี้ นะ วันเกิดกดิถีที่เราเกิดเลื่อนมาตรงนี้มันมาตกพยายะ ถ้ามันตกแกนปุตตะนี่คือสมหวังแน่ ไปเกิดข้างแรมมันกลายเป็นพยายะเพราะนั้นสิ่งที่เราจะประสบ ว่าขอให้สมหวังในชีวิต ตั้งแต่เกิดมารู้เรียงสารู้แล้วแล้วมันจะหวังความสมหวังในชีวิต นะมีความรับผิดชอบหน้าที่การงานดี แต่มันไม่เป็นไปตามนั้นเพราะมันตกพยายะ ขี้โลกก็ได้ ถามว่าขี้โลกก็ได้สิ่งที่ได้รับมา มีแต่ปัญหาหรือมีชำรุดก็ได้สิ่งที่เก่าๆโบราณก็ได้ นี่ออกมาทางนี้เลย นี่คือดิถีชี้เจตนาเกิดเจตนาเกิดหวังความสำเร็จหรือความสมหวังตรงนี้มีความรับผิดชอบดี แต่มันได้มา เป็นสิ่งที่ไม่สมปรารถนาเก่าๆดาวเสาร์อ่ะอ่านดาวละ ชำรุดพยายะอ่านภพ อ่านเสาดาวเสาร์ก็คือสิ่งที่มันเก่าโบราณ นึกออกไหม
ค่ะ
นี่สิ่งที่เก่าๆโบราณอ่านภพคือพยายะสิ่งที่มีปัญหา ชำรุดเสียหาย
ที่
โรคภัยไข้เจ็บก็ได้เข้ามาหาเรานี่คือการชี้ด้วยตัวอ่านตัวนี้
อันนี้คือตกพยายะ
ใช่ นี่คือสัญลักษณ์ที่เกิดขึ้นจาก การใช้ดิถีชี้และดิถีมันมาอย่างที่บอกเมื่อกี้เราอ่านไปถึงข้างบนนี่แล้วนะดาวจันทร์มรณะเสร็จปุ๊บไม่พอปุ๊บสามมาเจอสองสามไล่มาตรงนี้ปั๊บเนี่ยมันก็ไล่มาถึงว่าดิถีชี้อะไรก็มาตรงนี้
ค่ะ
นะ
ก็คือตะกี้ดิถีมัน18กว่าก็ตีไป 19
ก็ 19ถูกต้อง
ก็นับมา15ปุ๊บ
นะ 16 จะต้องลงสุภะ
16 17 18เดี๋ยวกันนะคะ16ลงสุภะ
สุภะ10 กัมมะ
17 กมะ18ลาภะ
ใช่
19ก็เป็นพยายะเลย
ถูกต้องนี่แหละมันเลยมาทอน
20ทาสี
เพราะนั้นหวังความสำเร็จหรือหวังความเนี่ยสมปรารถนาทั้งหลายเนี่ยมีเกียรติยศชื่อเสียงเอาดาวอ่านละ ดาวปุตตะคือความสมหวังสมปรารถนา
ค่ะอาจารย์
นะ เอาเลย
ฮัลโหล ค่ะจากไหนคะ ค่ะจำได้ค่ะ สองค่ะ อ๋อ คนโตตอนนี้7 ขวบแล้ว ค่ะ ใช่ใช่น้องฟุก ค่ะ ขวบกว่า น้องเกิดวันที่6 เดือน 8ปี57ตอนนี้เหรอ ตอนนี้ของเขาก็ กินเอนไซม์อยู่นะ ตอนนี้ก็เป็นสูตร3แล้วสูตรขวบกว่า 35,000
ยัง
นะ ลอยเดี๋ยวได้
ได้ครับ นะ เลข10 11เลขไทยที่อยู่ใต้วันเกิด
นั่นคือกำลังดาว
อ๋อ
กำลังดาวพวกเลข7ตัวจะมีกำลังดาวหมดแผนท่านี่ก็มีกำลังดาว
เอาไว้ใช้ทำอะไรตอนไหนครับอาจารย์
ก็ทายเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวจะต่อ
อ๋อ
ให้ว่ามันมาจากไง นะตอนนี้เราเอาดิถีไล่เข้ามาข้างบนนี้ก่อนใช่ไหมเพราะว่ามันโยงมาจากตรงนี้ก่อนเกิดในนี้ปุ๊บดิถีตรงอะไรไล่เข้ามาอ่านในแผนธาตุ นะ แล้วเราจะจับอ่านยังไงไล่ไป นะเอา
อาจารย์ผมมีคำถามขอคำถามนิดนึงครับตรงภูมิเสาเสวยกับภูมิเสาจรเนี่ยเกิดมาจากการใช้ทักษะ
ทักษาเดินนี่คือโลกธาตุเดิน
ทีนี้มันเสวยกับเสวยกับจรเนี่ย ที่สมมติว่าภูมิ5ผมเข้าใจว่าอย่างเงี้ยอยู่ในคือไอ P42 อ่ะคืออาจารย์อายุ42ถูกไหมครับ
ใช่มีอายุ
ไอตรงทักษะข้างบนอาจารย์
ทักษะ42ก็ตัวนี้
แล้วก็เป็นเลข4 ถูกไหมครับจะเป็นจร
ก็เลข4 ข้างบนนี้ใช่
และเสวยอ่ะทำไมมันถึงกลายเป็นเลขทำไมมันถึงเป็น5
เสวยมันไหมฮะก็นี่ไงดาวก็บอกอยู่แล้วเสวย35อยู่นี่ไง3บวกถึง54มันคำนวณแล้วอยู่ตรงนี้
อ๋อเขาคำนวณมาให้เลยใช่ไหม
คำนวณเราไม่ต้องคำนวณด้วยมือแล้วไงสมัยต้องคำนวณบวกลบกันเอง
ไอ้จรอ่ะมันคำนวณได้จากที่เรานับนิ้วก็พอได้แต่
ไอ้จอนเสวยนี่ต้องนับเลยว่ากำลังดาวเท่าไหร่
เสวยเนี่ย
เกิดอังคารที่กำลังดาวก็8
อ๋อ
1 ถึง 8 ขวบก็อิทธิพลเขา
อืม
9 ขวบจนถึง บวกอีก17 ปีถูกไหมกำลังพุธ8บวกอีก17เท่าไหร่25 ถูกไหมและจากนั้นนี่คือการนับของทักษะมันเป็นวิชาเฉพาะแต่เราเอามาใช้ร่วมกัน
อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้ว อ๋อ
วิชาทักษามหาทักษานี่มันใหญ่ของมัน เพราะนั้นจะบอกว่าไปเปิดอ่านตำราอีกนะอยู่ในตำรา แต่เราอ่านผ่านไปปุ๊บมันก็เลยไม่รู้
แต่อย่างนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะอย่างเช่นอาจารย์อายุ42ใช่ไหมครับ
อืม
เพราะเราก็นับไปดิว่ามันอยู่ตรงไหนก่อนเมื่อกี้25แล้วใช่ไหม8บวกอีก17
เราตกเดือน 4 อ่า 8 บวก 17
กำลังของดาวอังคารมัน8
อ๋อเราเอา3มาบวกเอากำลังมาบวกด้วยอ๋อครับ
กำลังบวกกัน 25 25บวกอีก10กำลังเสานี่เป็นเท่าไหร่
ใช่ครับ 25 35
ถูกไหม เมื่อกี้25 35ใช่ไหมเพราะนั้นพออายุ36ก็เป็นอิทธิพลของดาวพฤหัสแล้ว พฤหัสมี กำลังดาว19ก็อยู่นี่19ปี
ก็บวกไปอีก
ก็บวกไป 19ก็เป็น 54นี่ไง
ก็เป็น 54
ก็เลยทำงานตัวนี้
ก็คือจะเป็นดาวพฤหัส
อิทธิพลของดาวพฤหัส
เสวยอยู่
เสวยอายุ
อืม
เราอยู่เสวยอายุเกิดเหตุอะไร แล้วก็มาตั้งขึ้นมาดู
โอเคครับ
ตั้งเสาเสร็จปุ๊บก็ทางดูวิถีธาตุทางนี้มันมีวิธีการนับอีกแบบหนึ่ง ก็ไล่มาวิถีธาตุนี่ตอนนี้มันอยู่ตรงนี้
อันนี้วิถีธาตุตอนนี้มัน30ถึง 44
30จนถึง 44เพราะนั้นดาวจันทร์มันทำงาน
ดาวจันทร์ยังทำงานอยู่
วิถีธาตุนี้มันเกิดจากธาตุอาตมาเราคือตัวเรานี่แหละมันเดิน ธาตุมันเดินเรามีอายุมากขึ้น มันก็แก่ขึ้นถูกไหม
ครับ
ธาตุก็เหมือนกันก็เดินไปเดินไปบวกไปบวกไปนะมากขึ้นมากขึ้นจนตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ เสวยอยู่นี้ ธาตุเสวยเรียกว่าธาตุเสวย
อืมอาจารย์
ก็อยู่นี้
งั้นแสดงว่า ของตัว ต้องแยก ครับอีก ดาวจรคือเป็นปีของคุณเสวยเป็นภูมิใหญ่กว่า และมีวิถีธาตุเนี่ย
ก็ต่างหาก
มันจะไปคุมเรื่องอะไรครับนี่มันจะทับกันแล้วผมกำลังพออ่านได้เห็น
ไม่ได้ทับกันมันจะต้องเอามาสัมพันธ์กัน
ต้องสัมผัส
สัมพันธ์กันเหมือนต้นไม้ นึกถึงต้นไม้ดีๆนะ ต้นไม้ที่เราปลูกอยู่เนี่ย ถูกไหมต้นไม้ชีวิตเนี่ยมันจะอิงกับ
ว่า
สภาพแวดล้อมของโลกถูกไหม
ใช่ใช่ครับ
แต่ยีนของมัน นะนึกออกไหม
ยีนมันคือวิถีธาตุ
ก็วิถีธาตุ
อ๋อ
ก็เรียกว่าพันธุกรรม พันธุกรรมมันจะต่างกันต้นไม้แต่ละต้นก็ไม่เหมือนกันบางอันต้นปาล์มขึ้นต้นเดียวโดดๆต้นอ้อยก็เป็นป้องๆเนี่ยว่าคำนวณไปของมัน
อ๋อ
แต่นี่มันหลากหลายมากแต่กรรมของมนุษย์มันไม่ได้หลากหลายเท่านั้น เขาเอาสรุปรวมมา อยู่ใน7หลัก
อ๋องั้นถ้าเกิดผม คนถ้าไม่เห็นภาพอย่างเงี้ยพูดไม่ออกแสดงว่าตอนนี้อาจารย์อายุ42โอเคดาวจร คือปีเนี้ยที่อาจารย์เจอก็คือ
ใช่
ทางขวามือถูกไหมครับแต่ว่าสภาพแวดล้อมทั้งหมดเลยที่เจอภายในอีก20 กว่าปีตั้งแต่อายุของเสวย36ถึง54เนี่ย
มันจะเริ่มดาวพฤหัส
มันจะ เป็นภูมิ5คุมอยู่
คุมอยู่
แต่เนื้อแท้แกนในจริงๆมันกลายเป็นวิถีธาตุที่2คุมอยู่ พูดอย่างนั้นครับ เพราะ2มันเสวย
จะว่าเนื้อแท้มันคุมอย่างเดียวมันต้องอิงกัน
อิงกัน
อิงกันเช่น ดูนะ เราเติบโตขึ้นมา สภาพแวดล้อมเราอยู่แบบหนึ่ง นี่คือโลกธาตุ
ครับ
ขณะเดียวกันคนที่เกิดวันเดียวกับเติ้ลก็มี แต่เขาไม่ได้อยู่ในสภาพแวดล้อมแบบเติ้ล
อ๋อ
ถูกไหม
ครับ
แต่แรงขับดันมันจะเหมือนกันธาตุที่มันเดินเพราะทุกอย่างเกิดเหมือนกันหมด เช่นของหมวยนี่เกิดวันอังคารคนที่เกิดวันอังคารเหมือนกันจะต้องมีธาตุเดินแบบเดียวกัน สังขารปรุงแต่งดาวอังคารนี่คือสังขารปรุงแต่ง เพราะฉะนั้นแต่มันสภาพแวดล้อมมันจะไม่เหมือนกันในแง่ของเปลี่ยนไปเรื่องอะไรบ้าง
สภาพแวดล้อมนี่อาจารย์ใช้คำว่าเสวย หรือ
เสวย
เสวยถูกไหมครับ
ธาตุเสวยนี่คือข้างในของเรา ธาตุเสวยนี่คือข้างในของเรา นะอยู่ในตัวตนของเรานี่คือธาตุเสวย
แต่ถ้าเกิดเสาเสวย
เสาเสวยทั้งหมดนี่คือโลกธาตุก็คือสภาพแวดล้อมที่เราอยู่ต้นไม้ชีวิตเราเจริญขึ้นมา
เนี่ย เข้าใจ
หรือต้นไม้ชีวิตมันเจริญขึ้นมาเนี่ยมันจะออกมามันจะไม่เหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นตัวเหอีก ตัวเหให้ วาสนาเราเดินไม่เหมือนกันแต่มันก็ต้องมีแนวโน้มเหมือนกันอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นยังไงเหมือนโอ้พี่ชายของเติ้ล คนที่มีแผนธาตุคล้ายกัน ก็จะมีพฤติกรรมเบี่ยงเบนทางเพศ กัน แต่ความรุนแรงไม่เท่ากัน ความรุนแรงไม่เท่ากันถ้าเขาเกิดอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มัน
ว่าอยู่ที่เสวยมันเป็นยังไง
ด้วย
เสาเสวยเลย
เสาเสวยมันถึงแม้มันจะตรงกันไง ฟังให้ดีนะแต่บุญที่มันชักใยอยู่ไม่เหมือนกันบุญบาป ถ้าไปอยู่ในสภาพแวดล้อม ที่ สังคมเกี่ยวกับ เรื่องพวกนี้พวกบาร์คลับพวกไอสังคมผู้หญิงอะไรพวกนี้นะมันก็จะเหเช่นอยากจะแปลงเพศเลย ถ้าอยู่ในสังคมแบบผู้ชายแบบสังคมที่เขาเข้มงวดมากมันก็โดนกดดันไว้
ก็ยังแอบอยู่
ก็แอบไว้แค่นั้นเองไม่กล้าทำเปิดเผยว่าฉันไปแปลงเพศนี่ไง
เพราะ พอมาเริ่มอ่านของตัวเองโอเคเสาจรมันชัดเพราะว่ายังไงมันแค่ปีเดียว
ใช่
ครับแล้วก็ดูวันเกิดชนวันเกิดยังไม่ผ่านปีก็ยังโอเคยังอยู่ในแกนนี้อยู่
ใช่
พอมาดูเสวยอ้าวเสวยนี่ก็ต้องเสวยทักษะข้างบนอ้าวแล้วไอ้ที่พิธีธาตุ30ที่เป็นกากบาท2ตัว
อ่า
มัน ทับกันอยู่ผมก็เลยไม่รู้ว่าจะ เขาเรียกว่าอะไรจะอ่าน
มันเกิดได้ทั้งสองอย่าง
มันก็เคยสองอย่างแต่ว่า
เกิดได้สองอย่างแต่ว่าเราต้องเอาทักษะเป็นตัวกำหนดเช่นอย่างเงี้ย เห็นมันสีทั้งสามจะอันเดียวกัน จันทร์จะต้องเป็น มนตรี
ดนตรี
นี่ก็จันทร์เป็นมนตรีเพราะนั้นจันทร์เป็นมนตรีขึ้นมาปุ๊บว่าปีนี้ อ่ะคุณจะทายทางนี้ก่อนก็ได้
อ๋ออาจารย์ของอาจารย์
ทางนี้ก็ทายได้ด้วย
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ก็คือก็เหมือนกับเอาสองขึ้นเอาสองตัวนี้ขึ้นมาอ่านเพื่อชัดเข้าไปเพิ่มขึ้นเพราะปกติเนี่ย
ว่ามันอยู่ ถูกต้อง ต้องอ่านก่อนด้วยเพราะเสวยนี่อ่านก่อนจรด้วยซ้ำเพราะมันจะต่อเนื่อง
ถ้าเป็น อ๋อครับ
อารมณ์ค้างข้ามปีมาก็มี
เพราะว่าเสวยมันกว้างกว่าจอ
มันกว้างกว่า
เราอาจจะถ้าถามปีนี้อย่าเพิ่งดูปีนี้ขอดูปีก่อนได้ไหมปีก่อนหน้านั้นเอาแต่ไปดูว่าสองตัวนั้นมันเสวยอยู่มันติดอะไรมา
ถ้าเราดูปีก่อนปุ๊บมันทักษะเปลี่ยนเขาต้องดูเขาถึงต้องดูเสาเสวยเลย
เอาดูปีนี้แหละแต่ไปดูมองเรือไปก่อนด้วยว่า
เสวยก่อน เสวยก่อนว่าเสวยมันคุมอะไรไว้ให้เรา มันจะมีแนวโน้มพาไปทางไหน นะ
แล้วภูมิห้าอาจารย์ด้วยอ่านด้วยไหมเสาเสวย
อ่านต้องอ่านแรกเลย
ก็ถ้าเอา
ภูมิห้านี่ต้องอ่านก่อนเลยจุดหลักต้องอ่านก่อนแล้วมีสี่ก่อนเลยถ้าอ่านห้าเสร็จก็อ่านสี่
มีจุดหลักๆอยู่มีห้ามี
ถูกไหมแต่ว่าอ่านห้านี่ปุ๊บต้องอ่านรายละเอียดข้างในก่อนล่ะกากบาทสองตัวด้วยต้องอ่านละ อ่านไม่พอสัญลักษณ์ทั้งหลายที่มีไว้พวกนี้ก็จำเป็นด้วย
อืมที่วันนี้เราจะเรียนวันนี้ตัวนี้พรุ่งนี้
เพียง ผู้จากวันนี้ไป
ฟัง
นะเรียนมาได้เนี่ยสัญลักษณ์อะไรอยู่ในนี้อีกเต็มเลยเนี่ย
ครับ
พวกตั้งเสาตั้งอะไรพวกนี้นะพวกเลขที่บ้านอะไรทั้งหลายเนี่ยต้องอยู่ในนี้หมดเลย
ครับ
นะมันจำเป็นต้องใช้นะและสำคัญมาก
เพราะว่าเพราะอย่างที่เรียนอาจารย์มา6 ครั้งใช่ไหมครับพอไปทาย มันทายได้ไม่เต็มสูบเพราะว่า เราไม่เรียกว่าเราทายได้
มันจะไม่จบ
50% เองเหมือนกับดวงของเขาเนี่ยเขาถามแค่นี้นิดหน่อยเราก็ตอบถูกว่าที่บ้านเป็นยังไงมันได้แต่เฉพาะในภูมิหลังเพราะว่า ผมไปอ่านแผนธาตุเก่าข้างบน
ถูกต้องถูกต้อง
มันค่อนข้างจะชี้ชัดอยู่
ถูกต้อง
ถูกไหมครับแล้วก็ถามปีนี้ลงก็แวบมาหน่อยตายละเสวยก็มีให้อ่านไว้จรก็มีให้อ่านแผนธาตุก็มีให้อ่านอ่านอะไรเป็นตัว
ถูกต้อง เราไม่ได้ไปฟังทบทวนต่างหาก
เนี่ย เพราะว่าอาจารย์เหมือนอาจารย์เหมือนอาจารย์อ่านหยิบมาอ่านทุกตัวไงผมก็ว่า
เพราะว่า ก็อ่านทุกตัวไงต้องอ่านทุกตัวไง
เรา ไม่รู้มันจะเขวกันหรือเปล่าไง
ถึงต้องบอกว่าต้องไปทบทวนไง สอนไปแล้วอ่านไปไงไล่จนถึงเสาจรเลยเสาไอ้ทักษาวันเลย ไปทบทวนดีๆ
ไม่ผมไอ้เทปเนี้ยเปิดฟังในรถตลอดเวลาแหละอ่านมานั่งดูแล้ว
ทบทวนดีๆบทที่เท่าไหร่นะมีแต่นี้ไปเนี่ยมันจะเริ่มให้เห็นชัดว่าเอาตัวไหนหยิบตัวไหน
แต่ เวลา อ๋อ
นะให้รู้ว่าวิชานี้เขาว่ามันอย่างนี้และจากนั้นมาเราจะหยิบหายตอนไหนอยู่ที่เราแล้ว
อ๋อ
อยู่ที่เราแล้วเขาถามอะไรมานะทีนี้มันโยงไปโยงมานี่มันเยอะ
มีคน ใช่เออมันเยอะผมก็เลย
เยอะเยอะทีนี้ก็ต้องมาสรุปให้เป็นของเราเอง
อ๋อหาวิธี
เพราะมันหลายวิชาคุณจะหยิบวิชาไหนก็ได้ อาจารย์บอกมันไม่ผิดอ่ะ แต่ไม่ได้หยิบอันไหนเด่นขึ้นมาอันไหนสะกิดใจขึ้นมามันจะหยิบอันนั้นมันก็พุ่งนั้นไปก่อน
อ๋อ
แล้วก็มันถึงจะดึงตัวอื่นมาแถมยืมตัวอื่นมาแซมที่หลัง
อ่า เออนะ
ไม่ตายตัวว่าต้องเดินแบบนี้อย่างที่ไม่ใช่ชีวิตคนมันไม่ได้เหมือนกัน ไม่เหมือนกันแต่ว่าแรง